สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านดมิโตร คูเลบารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของยูเครนนะครับเขาได้เขียนข้อความบนทวิตเตอร์หลังพูดคุยกับทางด้านเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ข้อความที่เขาสื่อสารออกไปนั้นบอกว่ายูเครนเดินหน้าทำงานด้วยความกระตือรือร้นกับพันธมิตรนาโต้ทั้งหมดโน้มน้าวพวกเขาว่าเวลาแห่งความชัดเจนเกี่ยวกับความเป็นสมาชิกของยูเครนในพันธมิตรแห่งนี้มาถึงแล้ว ทั้งนี้ประเด็นดังกล่าวนั้นเนี่ยครับเป็นประเด็นความสัมพันธ์ในอนาคตระหว่างทางด้านยูเครนกับนาโต้นั่นเองที่ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นคำถามหลักในวาระการประชุมของที่ประชุม summit นาโต้ในกรุงวิลนีอุสประเทศลิทัวเนียที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนกล่าวกับรัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน อ้างว่าทหารมีความเชี่ยวชาญในการสู้รบของยูเครนนั้นจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่นาโต้ไม่ได้ทำให้พันธมิตรทหารแห่งนี้อ่อนแอลงอย่างที่ยูเครนได้รับชัยชนะเหนือรัสเซียตอนนี้เรากำลังรับความช่วยเหลือด้านความมั่นคงแต่ชัยชนะของยูเครนจะอภินันทนาการเพื่อความมั่นคงของภูมิภาคเราเพื่อทั่วทั้งยุโรปและเพื่อคนทั้งโลกนี่คือสิ่งที่ทางด้านเซเลนสกี้นั้นกล่าวนะครับในขณะที่เยนส์ สโตลเทนเบิร์กก็บอกนะครับว่ามันเป็นสิ่งสำคัญยิ่งต้องเดินหน้าให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปในการต้านทานการรุกรานของรัสเซียและพันธมิตรนาโต้จะถกหาคำตอบในเส้นทางการก้าวเป็นสมาชิกของพันธมิตรแห่งนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียแสดงความขุ่นเคืองหลายต่อหลายครั้งการแผ่ขยายอิทธิพลของนาโต้มาทางด้านตะวันออกนะครับกล่าวหาว่าสมาชิกนาโต้นั้นกำลังเข้าร่วมในความขัดแย้งยูเครนด้วยการบริจาคอาวุธให้กับยูเครนพร้อมตะวันตกนั้นมีแผนทำลายรัสเซียซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ปูตินนั้นก็กล่าวย้ำมาโดยตลอดว่าพวกเขาไม่ได้รบกับทางด้านยูเครนแต่พวกเขานั้นกำลังรบกับนาโต้นั่นเองแม้กระทั่งตัวของโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้เองก็ยอมรับเมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนว่ายูเครนยังคงไม่สามารถเข้าร่วมนาโต้ได้ก่อนการรุกรานของรัสเซียนั้นจะสิ้นสุดลงปฏิบัติการของยูเครนกับรัสเซียนั้นเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้กระตุ้นความเคลื่อนไหวของพันธมิตรนาโต้ซึ่งจัดตั้งขึ้นมาเมื่อครบ เจ็ดสิบห้า ปีก่อนครั้งที่ต้องเผชิญหน้ากับสหภาพโซเวียตอย่างไรก็ตามสมาชิกในพันธมิตรทหารแห่งนี้มีความเห็นแตกแยกกันเกี่ยวกับกรณีของยูเครนแม้เยนส์ สโตลเทนเบิร์กบอกว่าทุกชาติสมาชิกเห็นพ้องยึดตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับยูเครนในปี สองพันแปด ว่ายูเครนจะก้าวมาเป็นสมาชิกในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งที่ไม่ได้มีการกำหนดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าจุดหมายปลายทางนั้นอยู่ที่ไหนและเวลาที่จะรับยูเครนเป็นสมาชิกนั้นเมื่อไหร่จนทำให้ดมิโตร คูเลบารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนั้นเนี่ยครับออกมาจี้ไปยังนาโต้ว่าพูดให้ชัดจะรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ได้เมื่อไหร่นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ